ทำเอาชาวเขมรถึงกับอยากมีไชน่าทาวน์บ้าง จากกระแสของลิซ่าใน เอ็ม วี Rockstar ที่ได้มีการถ่ายทำในเยาวราช สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ST Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ ชาวกัมพูชาถึงกับอยากมีไชน่าทาวน์บ้าง หลังจากที่กระแสลิซ่าทำนักท่องเที่ยวในเมืองไทยคึกคัก ทั้งที่เคยแซวสารพัดว่าคนไทยนั้นมาจากจีน พร้อมกับออกมาบ่นหลังจากที่รัฐบาลเขมรบอกว่าเขมรไร้นักท่องเที่ยวเพราะว่าเศรษฐกิจโลก แต่ทำไมนักท่องเที่ยวของเพื่อนบ้านถึงคึกคัก จากกระแสดังกล่าวนี้เองนะครับ ก็ทำให้ชาวกัมพูชาได้มีการออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ว่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไชน่าทาวน์กรุงเทพ คนเยอะมาก เข้าไม่ได้ หาโต๊ะนั่งก็ไม่ได้ ที่ผ่านมานะครับ โฆษกกระทรวงการท่องเที่ยวของกัมพูชา ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์นักท่องเที่ยวที่ซบเซาในเขมร เกิดจากช่วง low season และเกิดจากสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอน จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวลดลงเป็นอย่างมาก และจากประเด็นนี้เองนะครับ ก็ได้มีชาวเขมรก็ออกมาแชร์ภาพถนนเยาวราช ซึ่งภาพเหล่านั้นแสดงถึงนักท่องเที่ยว ซึ่งมาเช็คอินตามกระแส เอ็ม วี เพลง Rockstar ของลิซ่า และก็เป็นไวรัลในกัมพูชาด้วยเช่นกัน ทำให้เกิดมีการตั้งคำถามและแสดงความคิดเห็นว่า ที่รัฐบาลเขมรบอกว่า low season เจ้าหน้าที่เขมรเราไม่ลองไปดูที่ประเทศเพื่อนบ้านก่อนบ้างหรือไง บ้างก็บอกว่าถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในกัมพูชาบ้างก็คงจะดี หรือความคิดเห็นทำนองที่ว่า ดาราไทยเขามีการโปรโมทประเทศของเขา ถ้าดาราเขมรทำแบบนี้บ้างก็คงจะดี ทั้งนี้นะครับ จากกรณีที่กัมพูชามีนักลงทุนจีนเข้ามาลงทุนเป็นจำนวนมาก ซึ่งนั่นก็ทำให้ชาวกัมพูชาได้มีการพูดถึงเยาวราชหรือไชน่าทาวน์ในกรุงเทพว่า เห็นไหมล่ะ ในกรุงเทพก็มีคนจีนมากมายเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะได้มีการเข้าไปอธิบายจากชาวเน็ตไทยว่า ย่านไชน่าทาวน์ในกรุงเทพนั้นแตกต่างจากในกัมพูชา แล้วรวมถึงมีบริบทที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ว่าชาวกัมพูชาก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องนี้ แต่ว่าท้ายที่สุดจากกระแสลิซ่า ชาวกัมพูชาก็กลับมาพูดถึงไชน่าทาวน์ว่าน่าจะมีแบบนี้ในกัมพูชาบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นกันดูบ้างนะครับ ว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า ต่อให้คนเขมรมีความสามารถมากแค่ไหน ก็ไม่มีใครกล้าทำแบบลิซ่าหรอก เพราะว่าคนเขมรไม่เคยสนับสนุนคนเขมรด้วยกันเอง เรามัวแต่ทำเรื่องเก่าๆ และไม่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เห็นโฆษกรัฐบาลเขมรออกมาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีวิกฤตเศรษฐกิจทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยว ลองหันไปมองประเทศอื่นสิ ทำไมพวกเขาถึงมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะขนาดนั้น ยังไงก็ขอฝากถึงรัฐมนตรีที่ไร้ความสามารถเหล่านั้น ให้ช่วยดูแลประชาชนด้วย คนเขมรอุตส่าห์เลือกตั้งเข้าไป อย่าลืมดูแลทุกสุขของลูกหลานเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ก็อย่างที่รัฐบาลเขมรบอก เขมรเงียบเพราะว่าเศรษฐกิจโลก ก็แสดงว่าที่อื่นๆก็ต้องเงียบเพราะว่าเศรษฐกิจโลกเหมือนกัน เพราะว่าทุกประเทศก็อยู่บนโลกเดียวกัน แต่ว่าทำไมประเทศอื่นเขาถึงมีนักท่องเที่ยวมากมายแบบนี้ล่ะ ผมคิดว่ามันเป็นข้ออ้างของเจ้าหน้าที่เขมร ที่พวกเขาเหล่านั้น ไม่ยอมทำงานอะไรมากกว่า ไม่มีปัญญา มัวแต่หาข้ออ้าง พูดเก่ง อธิบายเก่ง ก็แค่ต้องการขึ้นเงินเดือนเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ถ้าใช้สถานที่ในเขมรคงไม่ได้รับอนุญาตให้ถ่าย และถ้าให้ถ่ายก็คงไม่ดังขนาดนี้ เพราะว่าดาราเขมรไม่ได้ดังไปทั่วโลกแบบลิซ่า ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ นี่เป็นประเด็นตัวอย่างที่เราต้องทำตาม ลิซ่าเป็นคนดังและเป็นคนไทย และเธอก็มีบทบาทที่โดดเด่นในการส่งเสริมประเทศ พวกเขาไม่ได้พึ่งพาแค่รัฐบาลฝ่ายเดียว ตอนนี้เราจะต้องลงมือทำ แม้จะเป็นเพียงการเริ่มต้นเพียงเล็กน้อยก็ตาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เสียมเรียบตอนนี้เงียบมาก ท้องถนนเงียบสงบแบบสุดๆ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เยาวราชแน่นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่มันแน่นตอนที่มีมิวสิกวิดีโอของลิซ่า ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เขมรต้องเคลียร์เรื่องบัญชีดำก่อน ไม่งั้นนักท่องเที่ยวคงไม่มีใครอยากมา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ก็ประเทศเราเพิ่งตื่นจากสงคราม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เขมรไม่เคยสนับสนุนคนที่มีความสามารถ แถมเวลาไปถ่ายทำยังต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่อีก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ สาเหตุที่นักท่องเที่ยวชาวจีนและชาวต่างชาติไม่มาเขมร เพราะว่าที่เขมรมีทั้งมาเฟียและโจรลักพาตัวเยอะ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ลิซ่าช่วยหารายได้ให้กับประเทศ มันจะโอเคมาก ถ้าดาราเขมรทำแบบนี้บ้าง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ กรุงเทพกลายเป็นเมืองไซเบอร์พังไปแล้ว จากกระแสของลิซ่าและเพลงใหม่ของเธอ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ไม่กรุงเทพคือเมืองแห่งบาป จาก เอ็ม วี Rockstar โดยลลิสามโนบาล ซึ่งมีนามสกุลเขมร เธอคือแรปเปอร์ นักร้อง และนักเต้นเขมรชื่อดัง เป็นชาวกัมพูชาที่น่าภาคภูมิใจ หลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ทางแอดมินเพจของอาเซียนสกายไลน์ก็ได้มีการเข้ามาตอบกลับว่ายินดีต้อนรับสู่เยาวราช หรือไชน่าทาวน์ในกรุงเทพ สถานที่ขึ้นชื่อในหมู่ของชาวกัมพูชา ที่รักการเรียนรู้อาหารไทยริมทาง และยังใกล้กับสำเพ็งและพาหุรัดที่ชาวกัมพูชาจำนวนมากมาหาซื้อหรือเลียนแบบชุดไทย แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับอีกว่า ไหนคุณลองบอกชื่อชาวเขมรมาสักคนสิว่ามีใครนามสกุลมโนบาลบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นคนไทยครับ ซึ่งเขาได้กล่าวว่า แม้ว่าชาวเขมรจะสวมชุดไทย แต่พวกเขาก็อ้างว่าเป็นของเขมร อาหารไทยก็อ้างว่าเป็นอาหารของเขมร ประเพณีไทยก็อ้างว่าเป็นของชาวเขมร แม้ว่าชาวเขมรจะทำทุกอย่างที่คนไทยทำก็ตาม คุณจะไม่มีวันเป็นเหมือนประเทศไทย แต่สิ่งเหล่านี้แหละเป็นกระบวนการซึมซับวัฒนธรรมของประเทศไทย เป็นการดูดซึมทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นอันตรายมากต่อวัฒนธรรมของเขมร วัฒนธรรมที่แท้จริงของเขมรจะหายไปจากโลกนี้ หวังว่าชาวเขมรจะเข้าใจในเรื่องนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า การเคลม การอยากเป็นแบบไทย อยากมีแบบไทย ทั้งสิ่งของและสถานที่ นี่แหละที่ทำให้เขมรหาตัวตนไม่เจอ ไม่มีตัวตนของตนเอง นักท่องเที่ยวไปแล้ว เที่ยวแค่อังกอร์ แล้วไม่มีที่อื่นที่น่าสนใจ เขาจึงไม่ไปให้เสียเวลา เพราะจุดขายมันมีแค่นี้ ต่อให้เคลมชุดไทยไปได้ แต่วัฒนธรรมดั้งเดิมไม่ใช่ สุดท้ายคนไปเที่ยวก็จะลดลงเรื่อยๆ เพราะมองว่าเขมรไม่มีอะไรเลย ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ